สวัสดีครับก็อยู่กับหนู8 VIP นะท่านผู้ชมกับนาคา789maxbet นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอลุยหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ลุยครับท่านผู้ชมไม้แรก มา เอาเรื่องหน่อย ขอแจ่มๆสวยครับท่านผู้ชมไหลปะ โอเคแล้วก็เชอรี่แถว1แล้วก็ A เหรียญแถว2ไม่ได้ครับท่านผู้ชม7เปิดแค่นั้นนะ อย่าเพิ่งเงียบครับ ไหลไป4ที โอเคครับปังเข้าให้ มาแล้วล่ะท่านผู้ชมมา แล้วก็2ทีครับ ท่านผู้ชม ท้ายที่สุด ว้าวว่ะท่านผู้ชม ไหลไป ไปครับท่านผู้ชมไม้นี้ ต้องมาแล้วล่ะ แล้วก็6เปิด อย่าเพิ่งเงียบนะ มาก่อนครับท่านผู้ชมปังเข้าให้แล้วก็ได้ติดตามมาเป็น A สวยครับท่านผู้ชม4ทีแค่นั้น ยาวๆปะ สวยจัด เคสวยด้วย เงียบกริบเลยท่านผู้ชม <laughs> สองไม้นี่เงียบกริบเลยนะ สู้ต่อไป6เปิด5เปิดว่าไง เจสวย ไปต่อครับ แล้วก็ท้ายที่สุดท่านผู้ชมทำไมมันเงียบแบบนี้ โอ้โห เกินไปเงียบแบบนี้เกินไปนะ ลุยต่อ ไม่มาก็แยกย้ายครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ 6เปิด สวย แล้วก็5เปิดครับ เงียบกริบแล้วท่านผู้ชมแบบนี้ ยังบวก1สปินอยู่นะ โอ้โหท้ายที่สุด เอาเรื่องจัด <laughs> เอ้ย มา โป๊ะเข้าไปครับ พอเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ